น่ากลัว เออกินยังไงอะ
เข้าปากเลย
เออจริงเหรอสตรอเบอรี่ อืม
หวานมาก
เปรี้ยวมาก
อ้าว
สวัสดีทุกคน ตอนนี้พิมพ์กำลังตบตีกับตัวเองอยู่ เพราะว่ากำลังเลือกเสื้อไปเดินงานเกษตรแฟร์ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันว่างานเกษตรแฟร์มันมันร้อน แล้วยิ่งประเทศไทยยิ่งโคตรโคตรโคตรร้อน เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเสื้อผ้าที่ทำให้เราร้อนน้อยที่สุดนี่คัดมาเร็ว เห็นแหละ เห็นเนาะ ส่วนใหญ่เสื้อที่แบบว่าไม่ค่อยร้อนก็จะเป็นเสื้อ crop ใช่ไหมล่ะ ตอนแรกอะพิมพ์สนใจอยากจะเอาเสื้อตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบสี่เหลี่ยมปิดพุงตรงนี้ คือตอนนี้พิมพ์พุงเยอะนั่นแหละ อาจจะไม่เห็นภาพขึ้นภาพตัวอย่างตึ๊กเห็นไหมมันปิดพุงแล้วมีความแบบว่าเซ็กซี่เปิดหลัง แต่ว่าที่พิมพ์ไม่เลือกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเสื้อโทนดำคือเราอ่ะควรจะหลีกเลี่ยงเสื้อโทนดำเพราะว่าสีดำอ่ะมันจะดูดความร้อนมันทำให้เราร้อน ถ้าใครอยากจะแบบชิลๆสบายๆใส่เสื้อโทนอ่อนๆนะแล้วก็ตัวที่ใส่อยู่ก็รู้สึกว่ามันก็ดูโอเคนะคือก่อนหน้านี้พิมเคยบอกในคลิปหนึ่งใช่ไหมว่า ถ้าเราใส่เสื้อลายขวางเราจะทำให้เราดูอ้วนขึ้น แต่ถ้าเกิดเราลายขวางเฉพาะจุด อย่างเช่นหน้าอกมันจะทำให้เราดูหน้าอกใหญ่ขึ้น <laughs> และที่สำคัญดูดีๆนะทุกคนพอมาอยู่กับเสื้อตัวเนี้ยแขนพิมพ์คือเล็กโดยปริยายไอ้พิมพ์ลืมเสื้อผ้าเหล่านี้พิมพ์ได้มาจากร้าน Yummy Girl นะคะทุกคนนี่ร้านนี้เป็นร้านที่แบบเสื้อผ้าน่ารักแล้วที่สำคัญราคาไม่แพงทุกคนสาวๆไปตามกันได้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ และที่สำคัญนางแบบแซ่บไม่ใช่อะไรหรอกช่วงแรกๆเขาให้พิมพ์ไปเป็นนางแบบเสื้อให้เขาก็เลยแบบมีรูปพิมพ์นิดนึง <laughs> และอย่างอะเสื้อเขาน่ารักนะทุกคนขึ้นภาพให้ดูนี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เห็นแล้วไม่ต้องดูพูดเลยเหมาะกับวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน new jobber หรือจะแบบว่าไม่ได้เป็น new jobber แล้วก็สามารถซื้อร้านนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีหลากหลายสไตล์พิมพ์ชอบคำคมร้านเขานะคำคมร้านเขาคือแบบอะไรวะลืม ทุกคนสามารถเป็น Yummy Girl ได้ในสไตล์ของคุณเองนะอย่างพิมพ์อย่างเงี้ยก็แบบสไตล์พาสทงพาสเทลใช่ไหมแล้วคือแบบโอเคร้านเสื้อผ้าบางทีมันก็มีแต่น้อยมากที่มันจะมีแนวพาสเทลซึ่งร้านนี้มีตอบโจทย์พิมพ์มากพิมพ์แบบ love มาก และที่สำคัญเศรษฐกิจอย่างนี้อย่างที่บอกราคาไม่แพงราคาไม่แพงนี่เป็นอะไรที่พิมพ์เลือกลำดับหนึ่งเลย กลับมาเรื่องงานเกษตรแฟร์ของเราถึงไหนแล้วนะอ๋อแต่งเสื้อผ้าให้มันดูไม่ร้อนอย่างที่พิมพ์บอกลำดับหนึ่งก็คือต้องเป็นโทนอ่อนโทนดำจะทำให้เราร้อน ไม่ควรแขนยาวนะคะ ทุกคนไม่ควรเลยตัดทิ้ง นี่เสร็จแล้วทุกคน finish look เป็นไงดูโอเคไหมนี่มีความแบบว่าเซ็กซี่กรุบกริบไปทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กินให้ยับเกษตรแฟร์สองพันยี่สิบสองค่ะทุกคนไปเดี๋ยวพิมพ์แต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปเจอพี่กาพี่โมกันไป
อันแน่
มีคนมาสาย
เปิดประตู
มามาสายกรรมกร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมากลับมาก่อน
ไม่เอา
มาสายต้องทำยังไงนะ
ไม่รู้ลืม
พูดขอโทษสามครั้งว่ามาสายค่ะ ขอโทษค่ะ ถึงจะเปิดประตูให้
ใช่
มาสายค่ะขอโทษค่ะมาสายค่ะขอโทษค่ะมาสายค่ะขอโทษค่ะมาแล้วจ้า
เราไปเปิดประตูให้กัน
ไปไหนนะ
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
มหาวิทยาลัย ไปเลยพี่ไม่ต้องมากับพิมพ์นะ
พี่ขอโทษ
วันเนี้ยมา เกษตร เอออ่ะ
ขอบคุณครับ
รับครับ
ขอบคุณครับ
ไปกัน หิวมากตอนนี้กี่โมง
บ่ายสามจะไม่มีข้าวเช้ากันเลย
บ่ายสาม หิวมากเลยทุกคน เมื่อกี้คุยกันว่าถึงสถานีมอเกษตรแล้วออกทางไหนพี่กาก็บอกว่าเนี่ยคนออกไปทางไหนเยอะๆก็ออกทางนั้น แล้วก็ถามว่าไปยังไงพี่กาบอกว่าคนที่เขาเดินไปทางไหนเยอะๆก็ไปทางนั้นตามเขานั่นแหละเดี๋ยวก็ไปถึงงานแล้ว
ไม่รู้จะถึงป่ะน่ะ
วันนี้เป็นวันพฤหัสนะทุกคนเราไปดูกันว่าวันพฤหัสคนจะเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วตะเกียก็คุยกันบน บี ที เอส ว่าคลิปล่าสุดที่เรานั่ง บี ที เอส มาถ่ายคลิปคือคลิปอะไรวะสรุปสามคนจำไม่ได้สักคนทุกคนบอกพิมพ์หน่อยพิมพ์ลืมแล้วจริงๆลืมแบบลืมไปเลยอ่ะ นี่คือด้านนอกมอเกษตรนะทุกคนก็มีของมาตั้งเรียงรายขายแล้ว
อะไรอ่ะ
ในกรอบอยากกินอยากลองว่าร้านอื่นจะหอมเหมือนร้านที่เคยเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยก้อนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ออนเนยกรอบช่วงนี้คืออยากลองอยากรู้รู้สึกเสพติดในการกินเนยกรอบ อือ รู้สึกอ้วนทั้งๆที่มันก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นแต่มันอร่อยพิมชอบเจ้านี้รู้สึกอร่อยกว่าเจ้า
ชอบ จอร์จแฟร์
เออที่จอร์จแฟร์ เขาให้เปิดประวัติการฉีดวัคซีนก่อนที่จะเข้าไปโอเคเรียบร้อยแอสตราแอสตราโมเดอร์นาพี่โมเข็มสารเออ
แอสตาแอสตาโมเดอร์นาเหมือนกัน
ค่ะโอเคค่ะไปค่ะ ค่ะ เฮ้ยถือว่าเขามีมาตรการรับมือกับโควิดถือว่าดีให้ดูรอบๆก่อนพี่โม แต่แกที่พี่โมหมุนให้ดูอ่ะมันคือแค่จุดเล็กๆตรงนี้เองเว้ยแล้วคือทั้งงาน <laughs> ก็คงไม่น่าเดินทั้งงานนะวันนี้เอาสังขารไหว
โอเคนะหนึ่งสอง อ่ะให้ดูก่อน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่จำพี่ได้
ป๊อปคอร์นไหมจ้าแวะดูก่อนได้
แพ้ไม่ดีใจ เอฟ ซี เราน่ารักเฮ้ยตุ๊กตา
โหใหญ่มาก
กูขอได้ไหม
โอ้ยอยากได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 ร้านนี้
ไม้ละสามสิบบาทค่ะ
มาแล้วค่ะสั่งได้นะเอาคำนี้เลยค่ะเอาออกเธอลุงอะ สามสิบบาทเท่านั้นอ่านอกจากมันมีเป็นคำใช่ไหมมันก็จะมีแบบเนี้ยเหมือนคำแทนความในใจอะโสดคนสวยรักแฟนโสดมากสวยอร่อยคำนี้ของพิมเอง
ซื้อสองอันเลยไหมงั้น
เออซื้อแม่งทุกอัน เสร็จแล้ว
ไหน
นี่ออกเถอะลุงลุงข้างบ้านหรือจะลุงปลา โอ้ยแผ่นใหญ่มากอันนี้สามสิบบาท request ได้ว่าอยากจะแบบเป็นข้อคงข้อความอะไรถ้าอยากจะเซอร์ไพรส์แบบคนที่คุยอยู่แบบเขียนว่าเป็นแฟนกันนะแล้วก็ส่งไปให้แล้วผู้หญิงก็ปาทิ้งบอกว่าไม่เอาอะไรก็ได้กิน อืมหอมหอมด้วยนะใช้ได้แต่มันก็แป้งๆปกติอะแต่มันหอมหอมเนย
ปลาหมึกน่ากินมากเลยขอสักอันนะ
เอาเลยมันมีเป็นไข่ปลาหมึกด้วย
ราคาด้านล่างเลยค่ะลูกค้า
เพิ่งเดินเข้ามาไม่กี่ร้านเองนะ
ประมาณยี่สิบเมตรเองอะ
เออแล้วนี่ก็ตรงเนี้ยทั้งหมดวนๆ แค่โซนแรกร้านเลยค่ะ เดี๋ยวจะซื้อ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 แล้วค่อยหลบมุมกินเลยกันเนาะเพื่อความปลอดภัย
ไม้ละสามห้าค่ะสามไม้ร้อย
เอาไม้หนึ่งมันดูน่ากินเนาะมันดูแบบ street food จีนๆหน่อยแล้วคือลูกชิ้นเขาลูกใหญ่มากเลยดูดิ ใหญ่นะ
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะต่อไปมีทาร์ตไข่ด้วยหกชิ้นห้าสิบบาทร้าน เค เคทาร์ตไข่เย่ในที่สุดก็ได้หามุมกินกินอะไรก่อนดี ปลาหมึก
ปลาหมึกสายปลาหมึกมาไม่ทันปลาหมึกสาย
มีคนเดินหนีลงน้ำแล้ว
นี่ ปลาหมึกมาไม่ทัน
เฮ้ยมุกดีนะเนี่ย
ก๊อปกันตรงนี้เลยเหรอ
โอ้ยน้ำจิ้มดีปลาหมึกไม่เหนียวเกินชอบไข่ปลาหมึกเน้นๆ
อ้าว
ปลาหมึกมันอยากกลับสู่ธรรมชาติพี่ ได้อ่ะ อืมไม่น่าตกอ่ะจริงๆอร่อยแต่ถ้าเกิดเขาเอาไปทำให้มันร้อนกว่านี้อีกนิดนึงอร่อยมากเลยปลาหมึกดีไหม
อร่อยน้ำจิ้มดี
น้ำจิ้มดี อืม
โอ้โห
สุดยอดปะ
ก็คือไม้เดียวเลิกเดินแล้วนะทั้งทั้งงานนะ
อือ
คำเดียว
คำเดียวไม่ได้พี่ อืม อืมโอ้หมูจริงไม่แป้งปกติพิมเห็นลูกชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะแป้งเยอะแต่เนี้ยหมูจริงอยู่อร่อยชอบอ๋อดีดีดีนี่ไงรสชีสอันนี้เพิ่งออกจากเตาสดๆใหม่ๆเลยทุกคน มันไปโดนฟอยล์มันขนลุก
เป็นอะไร
อร่อยคุ้มแต่เสียวไอ้ฟอยล์ไปโดนฟันมันเสียวเจอร้านเนี้ยนกกระทาหันไอ้จริงพิมพ์ไม่ค่อยกล้ากินแต่พี่โมอยากลองอะไป
ค่ะเนื้อในหอมกลิ่นกระ
เขาบรรยายได้น่ากินมากเลยนะ
หยุดไม่อยู่ค่ะความอร่อยเนี่ยนะคะที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา
สมมติพิมพ์เป็นนกกระทา นกกระทาหัน
ฮะ
นกกระทาหันนี่
อ๋อนี่ก็เล่นแล้วเหรอ
เออ ฟาดด้วยนกกระทาหันเลย
เคยกินแต่ไข่นกกระทากันใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่แหละเรามากินแม่มันบ้าง
อันนี้คือตัวแม่มันเหรอแม่มันตัวน้อยมากเลยอะ
ตัวแม่ ใช่ไข่มันถึงใบเล็กนิดเดียวไง
น่ากลัวกินยังไง
ก็บีบออกมาเลยฉีกออกมาเลย
จริงเหรอ เออกินยังไงอะ
ก็แท้เลยเข้าปากเลย
เออจริงเหรอ
ลองกันไหมฮะ
อืมอร่อยว่ะเฮ้ยอร่อยมากเลยอะตัวหนังมันอะอร่อยมากเลยอะ
ก็เหมือนไก่ย่างตัวเล็ก
อร่อยชอบแต่ก็ไม่กล้ากินอยู่ดี <laughs> แต่ก็กินอร่อยมากเลยอะจริงเหรอเอออร่อยไปต่ออยากได้ตุ๊กตา
ไอ้ที่น้องก็ถือเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ทุกร้านเลย
เหมือนงานวัดเลย
เออเดี๋ยวลองไปเดินดูว่ามีอันไหนที่เราพอจะเล่นได้บ้าง คิดว่าจะทำได้ปะ
ปลาไม่ปักโฟมเนี่ยนะ
เออมันก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปลองเล่นดู
สามตัวจ้าลูกละตัวลูกละตัว
สามต่อห้าสิบ คือ ไม่รู้ทำยังไงลองดู
โชว์โอ้โหปลาปักไม่ได้ด้วยปักตัวใหญ่
ทำไมปลาเป้าลูกโป่งแม่งไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ
ปลาไม่ปักปลาไม่ปัก โชว์โอ้โหปลาแม่งเลยหนูปลาให้มันไม่ติดติ้วติ้วมาติ้วติ้วมา โอ้โหน้องเอาเต่าอย่างเดียวเลยอะลูก
ปลาไม่ได้เดี๋ยวมาลองปลาเป้า สามดอกห้าสิบต้องกี่ดอกถึงจะได้ตัวนี้วะ
พี่ว่าซื้อเลยอาจจะง่ายกว่า
เฮ้ยเราต้องใช้ความสามารถดิวะพี่ปาไปก่อนเผื่อได้อะไรเล็กๆน้อยๆ เฮ้ยหนึ่งได้แล้วไปร้านอื่นเลยไป อ๋อได้ตัวเล็กค่ะลูก เฮ้ยได้เหรอเฮ้ยได้มาหนึ่งดอกได้
สีแดงมีปลาให้มันไม่ปักหนึ่งตัวหาตัวไหนก็ได้ลูกเดียวยี่สิบ
เฮ้ยกวางโมด ไปกวางโมดมาเอ๊ะ
ดอกเดียวยี่สิบจ้า
มาดูใกล้ๆมีอะไรจะบอก ปลาไม่ดีหล่นแบบนี้ให้ปลาใหม่ฟรีเข้าใจปะอ่ะปลาเข้าคำว่าใหญ่เอาด้านนี้ไปเข้าคำว่าจัมโบ้เลือกไปเลยตัวไหนก็ได้ ให้ปลาใหม่เรื่อยๆ
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ดอกเดียวยี่สิบบาทสามดอกปักหนึ่งดอกได้หนึ่งตัวฮะ
ยากมากเว้ย โอ้ยจะว่าตายป่าไม่ได้เลยเลย
ผีพนันผีพนัน
นี่ทุกคนอันนี้เห็นปะมันกิ้งลูกแก้วถ้าตกอันไหนก็คือได้อันนั้นซึ่งพิมรู้สึกว่ายังไงก็ได้เสียเงินคุ้ม แต่พิมว่าเปอร์เซ็นต์ได้เป็นไงก็มากกว่าไอ้พวกตะกี้ ห้าสิบบาทจะเอาตัวใหญ่ยังไงก็ได้
ปลาไม่ตักให้ปลาจนกว่าจะปักนะครับปลาไม่อยากให้ว่าตัวใหญ่ทุกลูกครับ เริ่มจากตัวใหญ่ด้วย
อันสุดท้าย ยังไงก็ได้เสียเงินคุ้ม ตะกี้พี่เขาบอกมีสามใบเลือกเป็นตัวใหญ่อันนั้นได้หนึ่งตัวอ่ะตัวใหญ่เลยกันชอบตัวใหญ่ๆเออหมู Angry Bird อย่าเอาไปซักน้องค่อนข้างมอมแมมนิดนึง อยากเล่นเหรอ
อะไรเนี่ย
รู้สึกว่ามันดูโอเคอ่ะ
อะไรเนี่ย
ได้กลางสอง
เหมือนกันนี่เลย
เหมือนพิมพ์เป๊ะเลย
เออตะกี้พี่กาเล่นได้ใช่ไหมก็ได้กลางกลางเล็กของพี่ก็ได้กลางกลางเล็กพิมก็เลยถามพี่เขาว่าถ้ารวมกันสองอันอ่ะแลกเป็นอันใหญ่ได้ไหมเขาบอกว่าได้แลกเป็นอันกลางอันนี้พิมก็เลยเปลี่ยนจากไอหมู Angry Bird ตะกี้มาเป็นไดโนเสาร์คอตันตัวนี้นะเดี๋ยวเดินกันต่อ
อะไรอ่ะ
แพ้น้องแพ้แพ้น้องกระต่าย เอา
ขนาดแพ้ยังไม่เล่นด้วย
กระต่ายกระต่ายกระต่าย ไม่มีใครรักพิมพ์เลย นี่ไอติมไม่อ้วนเดี๋ยวพิมพ์ซื้อออกมาแล้วกันคนเยอะอ่ามาแล้ว ไม่ต้องกินอ่ะถือนะ เออก่อนจะได้กินไอติมละลายหมดเลยขอบคุณครับ อืม ดี สามสิบบาทเท่านี้แต่ยาไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะคือพูดตรงๆพิมไม่ชอบพี่ผู้ชายคนที่เขาเป็นพนักงานที่มาโดนตัวพิมอะคือพิมรู้สึกว่าพิมไม่โอเคกับการที่เขาแบบมาโดนเนื้อโดนตัวเราคือจริงๆอะอาจจะมีคนคิดว่าก็เราแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคือการแต่งตัวแบบไหนมันไม่ได้แปลว่าคุณจะมีสิทธิ์ไปแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นเขาอะนึกออกปะคือคุณไม่มีสิทธิ์จะมาโดนตัวคนอื่นเขาเว้ยอันนี้คือไม่ชอบมากแล้วผู้ชายที่ดูอยู่อย่าทำแบบนี้นะมันเป็นตัวอย่างที่แย่มากนะคะแต่ตะแกพี่โมกับพิมคือห่างกันไปไม่งั้นพี่โมก็จะชาร์จเข้ามา
ถูก ไม่ทันจริงๆ
เออ
ไม่คิดว่าจะโดน
ฝากไว้นะครับถึงทุกคนไม่ว่าจะเพศชายเพศหญิงเขาแต่งตัวยังไงคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลวนลามหรือไปโดนตัวเขานะคะอ่ะกินต่อกลับมามูดปกติเออระบายเรียบร้อย ขอบคุณมากขอบคุณค่ะเอาสตรอเบอรี่พร้อมกินเลยแก้วละยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะ
แก้วน่ารักจัด
เออยี่สิบบาทลอย แต่ตัดยาพูดเลยเดินหนีแล้วนะเดินหนีก็ยังจะแบบมาแตะ
ยังหงุดหงิดอยู่ ไปกินน้ำตาลดับอารมณ์หน่อย
สตรอเบอรี่ อืม
โอ้หวานมาก
เปรี้ยวมาก
อ้าว
ไดฟุกุ
ช็อกโกแลตชาเขียวถั่วแดงรวมได้เลยค่ะ
เอาถั่วแดงหนึ่งค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ชึบ จะได้กินไหม เออยี่สิบห้าบาทเท่านั้น อืม อืมลูกใหญ่ดูนะ ใช้ได้เลยอ่ะ อ่า
โอ้โห
อืมอืม
สองคำหมด
ตั้งนุ่มดีชอบ
เกิดอะไรขึ้น
เจอนมสตรอเบอรี่ <laughs> อยากกินอยากกินแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เรายังไม่เห็นเลยตรงไหน
นั่นดิไหนคือนม
อ๋อนั่นเหรอ
อ๋อสามสิบบาทได้นะ
อ๋อ
สามสิบบาทเอง นี่มันฝรั่งเกียวไม่ได้กินนานคิดถึง ไม้สามสิบจ้ะ เอาชีสหนึ่งอันค่ะ ชิง อืม เขาไม่ได้เอาผงมาคลุกอะเขาแค่โรยๆมันเลยไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ ก็ได้อยู่ อืม
ทำไมน่าเครียด
ผิดหวัง <laughs> ที่เคยกินมันอร่อยกว่านี้แต่
เปิดเลยไหมคะ
เปิดเลยก็ได้
อะไรอะพิม
มันคือคราฟโซดา ไม่เห็นมันมีรสสตรอเบอรี่บิสกิตเลยอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไง นี่ เป็นคราฟโซดาทุกคนสี่สิบบาทเท่านั้น มันคืออะไรวะ มันคือรสชาติยังไงวะ มันจะเป็น feel แบบน้ำโซดาซ่าๆหวานๆสดชื่นดี แต่พอมันมาเค้นมันมันนึกว่ามันคือรสชาติอะไรมันรู้สึกงง แต่ก็โอเค ลองลองกินมันนะ
มันคือรสอะไรนะ
สตรอเบอรี่บิสกิต ถ้าเกิดตามภาพมันก็คือป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่ แต่พอกินแล้วมันเอี้ยงวะ อืม
เมื่อกี้ตอนพิมพ์กับโมถ่ายตอนซื้อไอ้น้ำน้ำงงๆอันเนี้ย
อืม
เมื่อกี้มีผู้หญิงเดินผ่านด้านหลังแล้วเขาแบบคุยกันว่าโดนผู้ชายที่ไหนไม่รู้เดินมาแบบลูบตรงช่วงเอวอ่ะเพราะเขาใส่เสื้อขอบไงสาวๆมาก็ระวังแล้วกันนะฮะโดนกันเยอะอยู่
เออ จริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะงานนี้นะ ชีวิตประจำวันเราก็ต้องระวัง ไอ้พวกที่มีทัศนคติว่าเขาแต่งตัวแบบนี้ไงเขาเลยมาทำอย่างนี้ เลิกได้แล้วนะคะ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะ เราทุกคนมีสิทธิ์แต่งตัว แล้วก็ไม่มีใครมีสิทธิ์มาจับตัวคนอื่นนะคะไอ้จริงๆอย่างตะกี้ที่พิมพ์แบบไม่พูดไม่แสดงไม่อะไรเพราะพิมพ์ไม่อยากจะให้มูดในคลิปมันเสียแล้วกำลังสนุกนะนึกออกปะก็เลยบอกทุกคนว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์นี้อย่าไปทนอย่าไปยอมปัดยังไงก็ได้ให้มันรู้ตัวมึงทำผิดอยู่นะเว้ยมึงมีสิทธิ์เว้ยอะไรเงี้ยหงุดหงิดเสียงดัง
inner สองร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ไปเอาอยากกินไมโลกัน ก็ก็กิน
ไมโลทาวเหรอเราอะ
ไม่หมดเวลาไม่หมดเวลาว้ายอ่ะฉันกล้ามาพอไม่กินอีกแล้วเขามีเป็นกระติกแบบนี้ด้วยนะเรากินแค่พอกินกันแล้วกันเนาะ แก้วนี้สี่สิบห้าบาท
เหมือนไหม
เหมือนแต่ณตอนเนี้ยที่กินรู้สึกว่าหวาน ช่วงเนี้ยกินคลีนไง กินแบบจืดๆ no sodium no น้ำตาล no แป้ง แล้วพอมากินอะไรทีแบบเนี้ยมันก็รู้สึกแบบหวานจังเลย ถ้าเกิดตอนเด็กๆอ่ะมากินก็จะรู้สึกอร่อยมากเลย จริงๆอ่ะมันหวานแหละแต่มันอร่อย และตะกี้ที่ว่ามันเป็นลังอ่ะเป็นกระติกอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่ลิตร กินให้จุกกันไปเลย
กินเสร็จแล้วไปตัดขาต่อได้เลยอ่ะเป็นเบาหวาน
ไปเดินต่อมีแรงแล้ว
ถ่ายรูปกันเพลินเคยได้ยินวลีนี้ไหมพอแล้วเอาอีกคนนี้เขาพูดเอาไว้ เขาถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเดี๋ยวรัวขนาดนั้นเมมเต็มแล้วมั้งเนี่ย
และนี่คือผลลัพธ์จากที่ไปถ่ายมาครับ
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอฮะเนี่ย
ไอ้ชอบกิบ <laughs> อ่ะเลยต่อ อยากกินแซลมอนดอง เอาเป็นแซลมอนดองอะค่ะ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทเลย ขอบคุณนะคะ เริ่มมืดแล้ว มันก็จะเป็นเหมือนเป็นคาร์บมีข้าว มีแซลมอนประมาณสี่ชิ้น แล้วก็สาหร่ายหนึ่งแผ่น อืม โอ้ น่ากินอยู่นะ อืม
สูตรไหนเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ แต่พิมพ์ก็แอบมองว่ามันก็แอบราคาแรงนิดนึง เขาบอกว่ามางานเกษตรจะเจอผู้ชายงานดี ยังไม่เห็นมีเลย
ยังไม่คลิกอะยังไม่คลิก
ยังไม่เคยแต่ผู้หญิงน่ารักเยอะ
อันนี้จริง
อ้าวคุณ คนไหนทำไมไม่แบ่งกัน
เฮ้ย ของดีๆเขาเก็บไว้ดูกันเอง
เอ้ย
อะไรวะ
พิมพ์มันเหมือนลุงนะเว้ย มันชอบดูผู้หญิงแบบเด็กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ <laughs> อยากกินข้าวโพดคลุกเนยเอาข้าวโพดคลุกเนยหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
พิมพ์กลับมาจ่ายตังค์ก่อน
เท่าไหร่นะคะยี่สิบบาทโอเคขอบคุณค่ะ
นี่ข้อต่อ จริงเหรอเราอ่ะ
ไม่ได้ชิ่งเขาเรียกว่าไปซื้อน้ำมากิน แม่ค้าร้านน้ำน่ารัก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนหาที่กินก่อนข้าวโพดคลุกเนย อืมอร่อยกินกี่ทีก็อร่อยมีความสุขจังน้ำร้านแม่ค้าน่ารักน่ารักดีนะแบบนี้คือมันซื้อกลับไปกินที่บ้านต่อได้แบบกระป๋อง
โอ้
ตอนแรกคิดว่าแกะยากแกะง่ายมากเลย โอ้ <laughs> ตกใจอะไรวะ เออเออดีไม่หวานมากหรือข้าวโพดมันหวานวะโอ้ยแต่อร่อยอร่อยพิมชอบพิมชอบราคาไม่แพงสามห้าบาทมั้งแม่ค้าน่ารักดีค่ะชอบตอนนี้เป็นโซนนิสิตบูธทั้งบูธทั้งโซนเนี้ยนิสิตนักศึกษาของมอเกษตรเขาจะมาตั้งบูธขายของกันที่นี่ซึ่งอาหารตาก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน อาหารตาขาวมากเลยพี่ อืมโอ้ยบูธข้างหน้าก็น่ารักสุดยอดเลยว่ะพี่
君の虜にな
คุณลูกอย่าบังเออน่ารักน่ารักน่ารักเด็กสมัยนี้โตไวเนาะ บัตเตอร์เบียร์บัตเตอร์เบียร์เห็นในเพจเขาบอกว่าร้านนี้งานดีร้านนี้งานดีเอาแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ครับสักครู่นะครับ
ได้ครับ ไป มันหลบในมุมมืดๆนิดหนึ่งบัตเตอร์เบียร์แก้วละสี่สิบห้าบาทกับพ่อค้างานดีนะคะ อืมใกล้เคียงกับที่ Universal ถือว่าดีเป็นสี่สิบห้าบาทที่ดีอิ่มอะดูพุงดิ มันถึงจุดที่แบบไม่เขินอะไรแล้วอะพุงแม่งปิ้นแล้วจริงๆเขาให้เราลองฟรีแล้วก็ลองดี <laughs> ถ้าลงสามอันก็คือได้ตุ๊กตาตัวใหญ่เลย
มาเลยครับน้องผู้หญิงมาชิดชั้นเลยอ่ะมาใกล้นะเวลาปลาเราปลาให้ลงไม่หมดหรือให้หล่นได้นะครับ อย่างเงี้ยได้แล้วหนึ่งตัว
อ๋อเอาให้หมดเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ยได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ
อ๋อ โอเค
ใส่ไปแรงๆสูงมาแล้วปลาอีกทียืดมาอย่างเงี้ยง้างกลับมา แล้วปลาแรงๆเออดีมากครับพี่
เต็มเต็ม
ขอโทษค่ะพี่
แค่นี้ครับไม่เป็นไรครับ
เขาทำเก่งมากเลยอ่ะเราสงสารเขาไม่ได้กระแทกหน้าเขา แมวแจกฟรีหาบ้านแต่ว่าพิมพ์รับน้องกลับไปเลี้ยงไม่ไหวเพราะว่าเลี้ยงตัวเองยังไม่ค่อยรอดก็เลยบริจาคเงินให้น้องเขาแทน หยอดตู้บริจาคช่วยน้องแมวจรได้นะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ทอดนมสดแต่พี่โมพี่โมอยากกินพี่โมไปซื้อ
อย่างละขีดพอ ขีดละหกสิบ
ค่ะเธอเดิน
ให้พิมพ์ชิมครับ
พอขอบคุณค่ะ
ถุงหนึ่งเป็นหมูทอด อีกถุงหนึ่งเป็นหมูสามชั้น
โอ้เด็กอ้วนจริงๆนะเนี่ยเอาเป็นหมูสามชั้นคำหนึ่ง <laughs> ดูความมันสิทุกคนนี่เห็นไหมเห็นไหม หืมโคตรอร่อยเลยพี่ทำไมของอ้วนมันต้องอร่อยด้วยไม่เข้าใจอืมกับข้าวนงข้าวเหนียวนี่คือสุดยอด
เฮ้ยแล้วมันมาไงอ่ะ
อ้าว
ไปซื้อข้าวเหนียวมา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออีกอันนึงอ่า อืมเค็มๆหวานๆสุดยอดมากเลย อืมกินกับข้าวเหนียวคือสุดอร่อยมากเลยทุกคนอยากกินอยากกินมันคือบาร์บีคิวเนื้อมีไก่มีหมูมีเนื้อซึ่งแน่นอนอยู่แล้วพิมพ์เลือกเนื้อ <laughs> เอาอันนี้อันนึงค่ะ
เนื้อหนึ่งนะครับ
ทุกคนขาหมูอบโอ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
หางหมู
หางหมูเออเป็นหางหมูเลยทุกคนมันก็ดูคล้ายๆเหมือนขาหมูแต่ว่ามันเป็นหางเออไม่เคยกินใครเคยกินคอมเมนต์บอกหน่อยนะจะอร่อยจะได้ไปกินตามทุกคนพิมพ์ว่าจะหาที่ยืนกินแต่ยืนกินธรรมดามันจะไม่จดจำ <laughs> ยืนกินแบบเด่นๆ มันจ้าซะเหลือเกิน
มันขาวเป็นกระดาษเลยอะ โอ้โห
มาหาที่ดีๆก่อนอ่ะประมาณตรงนี้ นี่เนื้อใหญ่มากอ่ะใหญ่กว่าหน้ามาเยอะอ่า อืมอืมอร่อยมากเลยอ่ะเหมือนกินสเต็กอยู่เลยอ่ะอืมอร่อยชอบจะเหนียวไปหน่อยแล้วก็กินหอมใหญ่ให้หน่อย
กินหอมใหญ่
สุดยอด
อ่ะกินเนื้อไม่ได้อ่ะกินเนื้อไม่ได้อ่ะกินเนื้อไม่ได้ดิกินเนื้อไม่ได้
หอมใหญ่
เอาเนื้อวัวไปด้วย เออนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อร่อย
อืม <laughs> สิ่งที่พิมพ์ชอบสุดคืออะไรป่ะสับปะรด เออ อ้าวอืม
กินออกทางตูดไม้แล้วอะ
อืมอร่อย
โอ๊ย
สำลักเลย ไม่น่าแกล้งคนอื่นเลย
ลองไอ้กุ้งเนี่ยตกใจราคาเหมือนกัน
ร้อยยี่สิบ อืม เนื้ออร่อยกว่า <laughs> งานเกษตรแฟร์เจ๊แขกก็มานะทุกคน
นี่จ้ะเบอร์พี่เบอร์แรกชื่อแขกรถสี่คันบ้านห้าหลังค่ะ
โอ้โหคนเยอะมากคือปกติเจ๊แกไปไหนคนก็คือจะมุงแต่คือรอบนี้มุงยิ่งกว่าเราเคยกินแล้วเราเลยไม่ขอไปมุงกับเขาแล้วกันเนาะเอาขอให้ทะลุผ่านฝูงชนตรงนี้ไปได้ก่อนระหว่างทางก็เจอช็อกโกแลตจริงๆอะไม่ได้อยากกินหรอกแต่มันน่ารักดีอะชิ้นละสิบบาทเองทุกคนแบบดูหน้าตาดิมันน่ารัก เดี๋ยวขอเลือกแป๊บหนึ่ง อันนี้ค่ะ ห้าสิบบาทน่ารักดี นี่ทุกคนให้ดูกูเดทามะเหมือนอะไรนะอีผีน่ารักอ่ะ
ผีน้อยแคสเปอร์
เออเหมือนแคสเปอร์อ่ะ
อาจจะอยู่มาทั้งวันเหนื่อยแล้ว
เออแบบน้องเหนื่อย เหมือนไอ้เนี่ยช็อกโกแลตเหรียญทองอะ feel นั้นเลยแต่แค่มันหน้าตามันน่ารัก
อยากฟังตำนานมอเกษตรป่ะ
หัวใจสั่นเลย
อันนี้เป็นตำนานตู้โทรศัพท์
นานแค่ไหน
นานแค่ไหนคือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขัดความน่ากลัวสิ
<laughs> ทนทนทน
เป็นตำนานตู้โทรศัพท์เขาบอกว่าเออมันจะมีอยู่ตู้ตู้หนึ่งที่มีคนยืนอยู่ในตู้ตอนกลางคืนแล้วไม่มีหัวถ้าใครเจอก็เหมือนจะแบบเรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่ว่าตอนนี้เราเรียนจบแล้วถ้าเราเจอก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่น่าเป็นไรนะ <laughs> เรียนจบแล้ว
เออเพราะมันมันแค่เรียนไม่จบอะแต่เราเรียนจบแล้ว
แต่แต่ไม่เจอก็น่าจะดีกว่านะ
เออไม่เจอดีกว่าเนื้อจระเข้ย่าง
กลัวไม่รู้ว่าเป็นจระเข้วางไว้เยอะมาก
มันจะมีแบบเอาหัวไปลง <laughs> ได้ปะ นี่ไม้ละยี่สิบห้าบาทเป็นเนื้อจระเข้ย่าง หน้าตาก็เหมือนไก่ย่าง อันนี้เป็นรสบาร์บีคิว อืม ทำไมเหมือนแอบมีกลิ่นหม่าล่าวะ <laughs> เพราะเหมือนใช้ไอ้ที่ทาอันเดียวกันมันเลยมีกลิ่นหม่าล่าอืมก็ดีนะเหนียวเหนียวเหมือนไก่ <laughs> เหมือนไก่ที่มันเหนียวขึ้นมาหน่อยอ่ะมันมีอะไรให้เหนียวอ่ะ feel feel นั้น ขอบคุณนะคะ
อี
น่ารัก เอฟ ซี เรานี่หน้าตาน่ารักทุกคนเลยเดี๋ยวไปตรงนู้นก็ทั้งหมดในคลิปนี้ของเรางานเกษตรแฟร์พูดเลยว่าเดินไม่ถึงครึ่งงานเพราะว่างานใหญ่มากแล้วถามว่าชอบอะไรที่สุดในงานนี้ก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าจำไม่ได้กินอะไรไปบ้างคือจำไม่ได้เลยเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาทักทายพิมพ์ในวันนี้นะคะดีใจมากเลยที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันมาถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็คนที่มาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่สาวๆเท่านั้นทุกคนเลยระวังการถูก sexual harassment แล้วก็ระวังทรัพย์สินเงินทองมันอาจจะมีคนแบบลวงส่งลงทรัพย์เราในจังหวะคนเยอะๆอย่างนี้ก็มียังไงก็สำหรับงานเกษตรแฟร์พิมรู้สึกว่าประทับใจเพราะว่าของมันเยอะของกินหลากหลายมีโซนสัตว์เลี้ยงมีโซนต้นไม้มีโซนขายของกระจุกกระจิกแฟชั่นแฟชั่นคือเยอะมากเหมาะกับทุกเพศทุกวัยถ้าปีหน้าๆมีอีกพิมก็อยากจะมาอีกนะอ๋อแล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าร้านยัมมี่เกิร์ลด้วยนะคะอย่าลืมไปติดตามใน ไอ จี นี้ได้แล้วก็มีลิงก์ใต้คลิปกับปักหมุดเม้นแรกเนาะสามารถไปดูได้เสื้อผ้าสวยๆราคาไม่แพงเยอะมากทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
หน้าเหมือนลิงเลยอะมาดูใกล้ๆ
หน้ามันโง่
ลิงคอยาว
เออ